ไว้ให้ละ
โอเค แป๊บนึง จีบีกูหายไปไหนเนี่ย
ถามกูกูถามใครอ่ะไม่ได้เปิดเสียงไลน์ไว้ใช่ปะ
เพิ่งเปิด เพิ่งเปิดเมื่อกี้เลย
เก๋
<coughs>
ทำตัวทำตัวเป็นลูกที่ดีให้แล้วนะ
เดี๋ยวขอรับ โอเค
ลูกที่ดีโดนใช้แรงงาน
เสียดายสั่งปกคอร์สช้าไปหน่อย น่าจะสั่งไวกว่านี้สักสามวัน
เอานะ
แป๊บนึงนะ Easy Donate อยู่ไหน
อยู่ๆก็รู้สึกเหงามืออยากกดโดเนทว่ะ
แล้วแต่มึงอะ ยังไงโดเนทก็เข้ากูอยู่แล้วอะ
กำลังห้ามตัวเองอยู่เว้ยไม่งั้นไอ้เกณฑ์อาจจะแทะหัวกู
ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ โอเคครับผมก็
เพราะกูยังดอง
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม
เงินในเฟรมอยู่ไอ้ดองเงินในเกณฑ์อยู่
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Chaos Official วันนี้เราอยู่กันในโปรเจกต์ Archangel อีกเช่นเคยนะครับผม แต่วันนี้เป็น อี พี ที่พิเศษนิดนึง ถ้าเกิดมีใครเอาไอ้ภาษาที่ผมเขียน ใคร ไอ้มันยิงมา ไอ้ ไอ้หาตัวไหนมันยิง มันยิงเวทตัดหน้ากู เมื่อกี้ กูเห็น
เออปล่อยจอยไปก่อนแล้วกันนะ
ลาลาฝากดูคอมเมนต์ด้วยนะ ได้ไหม
อ่ะให้กูดูคอมเมนต์ใช่ไหมได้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 จัดการให้
เพราะว่ากูเอาโทรศัพท์ไปชาร์จอยู่อะกูดูคอมเมนต์ไม่ได้
จัดไปอย่าให้เสียงานถนัดเลยชอบเนี่ยไอเนี่ยสิ่งที่กูชอบเลยเว้ย
เดี๋ยววันนี้เรามีเรียนกันสองทุ่ม
<laughs>
แล้วก็ อืม นั่นแหละ ทำไมรู้สึกวันนี้มันแปลกๆวะ อ๋อ ใครยืมใส่พริก อู้เช้าพอดี โอ้พระเจ้า พระเจ้าเหี้ยอะไรไว้สัตว์พวกกูก็เทพเจ้ากันหมดทุกวันในนี้ พระเจ้าอะไรวะ เออพวกกูก็เทพเจ้า
พระเจ้าตาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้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 คุกคุกอันนั้นคุก
อ่า
เอฟ บี ไอบุกกูได้เลยนะเฮ้ย
อ่าอ่า อ่า นึกว่าจะไม่ห้ามกูซะแล้ว
ไม่ห้ามก็เหี้ยแล้ว
เบรกเอียดเลย
มาคาเรียไปไหนวะ ช่วงนี้ไม่เห็นเลย รูเมทเพียงคนเดียวของฉัน อยู่ไหนแล้วนะ แจ้งจบโลก็ไม่มี ลาโลก็ไม่ค่อยเห็น
มีใคร มีใครครบด้วยเหรอมึงเอาไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่เป็นเป็นเป็นรูเมทเว้ยเป็นรูเมทเว้ยไม่เห็นมาหลายวันแล้ว แล้วก็เป็นเด็กห้องโฮไลซอนคนเดียวที่หนึ่งไม่ไม่กี่คนที่กูชอบคุยบ่อย
เออ เออ
ๆนักฆ่านักนักฆ่ากับคนกินวิญญาณก็เข้าเข้ากันดีนะ
กูเห็นมึงคุยก็คุยกันไม่กี่คน เออ
<laughs> โซล่า อยู่หรือเปล่า ไหนวะเอ่อไม่มีทำไมไม่มีใครอยู่แล้ววะ อยู่ไหนกันอะ โซล่าโซล่าอยู่ไหนอะ อันนี้ห้องโซล่า อันนี้ห้องแมทธิวอ๋อกูกูเข้าผิดห้องโอเคโอเคโอเค
อ่า
ต้องห้องนี้เนาะ <laughs> โคตรน่ากลัวเลยเหี้ย โซล่า โซล่าอยู่ไหนอะโซล่า เอ้าโซล่าอยู่ตรงนี้ เอ้าได้เลยเพื่อน ทำมึงนะ <laughs> โซล่า เปิดบ้านสิโซล่า มองหน้าหาพ่อมึงไงลักกี้
เออใจเย็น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 อย่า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 
อ๋อ อันนี้กูเปิดเอ็กต้าแพนิคไปเนี่ย
อย่าให้
มองควายอะไรไม่เคยเห็น stalker ได้ไงวะ
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงใจเย็น
อ๋อ ขอขอ
เขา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 กำลังเป็น
อุ้ย
ป้าหูเขากำลังจะไบโพล่า
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยโซล่า อุ้ย
อุ้ย
ไปวันนี้กูต่อยกับแมทธิววันนี้แหละแย่งโซล่าไอ้เหี้ย
อุ้ย
<laughs> กูต่อยกับแมทธิววันนี้แหละ
ใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งอย่าอย่าแพ้เสียงในหัว
กูต่อยกับแมทธิววันนี้ไหนเหี้ยแป๊บนึงนะกูกูสงสัยอย่างหนึ่งอ่ะ เออ
อ่ะ
มึง มึงมาเอาที่ขุดน้ำแข็งมาวางอะไรตรงนี้
เอาหน่าเนียนเครื่องทำน้ำแข็งใสไง
ของเจ้าอ่ะ
ว่าไง
เจ้ารู้ไหมมันโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
น่ากลัวเหรอ
อืม
เข้ามาใหม่
ไปไป
ไปไหน
แล้วเดี๋ยวออกจากบ้านแล้ว
โอเค
แอปเปิ้ลไหม พี่หนุ่ม
ก็ไม่มีกฎนี่ห้ามแอป
มันน่ากลัวนะบางทีอะเจ้ารู้ไหม
ไม่น่ากลัวนะ
อ๋อโอเคนะอรุณสวัสดิ์นะ
อืมอรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
อ๋อแมทธิวอยู่นี่ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมคือ
อรุณสวัสดิ์ ยามเช้า
กูเห็นแขนแมทธิวชี้แมทแมทเทลอ่ะแมทธิวชี้ รถ
เขาเช็ดหน้าทำไมอ่ะ
ฮะ
คุณก็กินแล้วกัน
อ๋อมีอะไร
หนึ่ง
มันใกล้จะกินแล้วจังแล้วเนาะ ไม่กินแอปเปิ้ลเหรอผลไม้กินปะ
อืม
ชอบไหม
อืม
นอนยังอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่นอน เอาสบู่ยังอ่ะ
อืม
สบู่ยัง
อืมเดี๋ยวค่อย
เป็นไรตาเหลืองจัง ลืมแคะขี้ตาเหรอ ใต้ตาเจ้าเหลืองมากเลยนะ ยังไม่แคะ
ไม่
ไปอาบน้ำไหม
ไม่มีหู
ไม่มีหู ฮะ
ถ้าไม่มีหู
ข้าอยากรู้ว่ามีมันรู้สึกยังไง
ลองไหม
ไม่
อืม
ลองไม่มีหูไหม ข้าศัลยกรรมให้ได้นะ ขอวิเดียว หันหูมาเร็ว
อันเดียวอันเดียว
อย่านะ ไม่ข้าสร้างขึ้นมาเฉยๆถ้าเปลี่ยนจากหูของข้าที่ปกติไง
อืม อืม
สำเร็จไหม
อืม
พรุ่งนี้อ่านไหม เดี๋ยวกินดิ
ถ้าเปลี่ยนกลับก็ได้
อืม
หอมไหม
อืม
เออหอมดีว่าโม โมลองประกบกันดิเฮ้ยเมื่อกี้ตอนนี้นะเราไม่ได้เอาประกบกันเนาะ
ทำไมมันไม่ชินเหรอ
มันมัน มันเนาะ
อ่า
ในตัว
อืม
ประกบเหมือนวุ้นเนาะ
อืม อืม เอานะเอานะ
แมทธิวไม่มีหูเหรอมันเกิดที่อะไรขึ้นวะ แล้วเหมือนเมื่อกี้ไม่ใช่แมทธิวด้วยนะ เมื่อกี้เป็นเมทัส เมทัสใครคือกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้ พรุ่งนี้ทำอีกไหม
อืม
เมทัสคืออะไร เมทัสคือใคร ใครคือเมทัส มึงเป็นใคร มึงไม่ใช่แมทธิวนี่ มึงใครเนี่ย ทำไมเป็นเทมัส
อืม
หอมไหม
อืม
หอมดีเหมือนกันนะ เอาไปส่งอาจารย์เลยไหม ทำไหม
อืม มาจางเสร็จแล้ว
เจ้า
อะไรนะ
เสร็จแล้ว
มองอะไรอ่ะ
เออ ไปแล้วเดี๋ยวก็ปล่อยเรา
เปล่า ไม่เป็นไร
หรอ
อืม
อื
อรุณสวัสดิ์
ม
อืมเสร็จแล้วแล้วกันไปไป
เอาโดเรมอนแกะไหม
เดี๋ยวค่อย
เอ่อ
เอาให้นั่นออกมา
โทษทีอรุณสวัสดิ์
เดี๋ยว
วันนี้ท่านตาโตจัง
หืม
วันนี้ท่านตาโตจัง
โอ้ย อะไร
ปกติแล้วนะ
เอาไป
อ๋อ
อืม
อรุณสวัสดิ์เจ้าหมา
กูแหลกจังวะหนึ่งทำไมมันแหลกจังวะ
มีอะไรหรือไม่ใช่
ไม่ไม่มีอะไร
โอ้กูเปิดวิดีโอปุ๊บกูค้างเลย
อ้อ
โอ้จอขาวเลย
โอ้
โอเครอดอยู่แป๊บนึง ทำไมแหลกจังวะ
ไม่รู้แต่ที่เรารู้
กูปิดทุกอย่างเท่าที่กูจะปิดได้นะ
สวัสดี อะไร
อ่ะปิดทุกอย่างเท่าที่ปิดได้แล้ว
ไม่จะให้เขา
ข้าบอกไปแล้วมันช่วยให้พลังเวทเจ้าดีขึ้นหรือไง
ก็ไม่อ่ะแต่บอกหน่อย
แรงอยู่นะ
ไม่
แล้วไม่ต้องต้องกักด้วยอ่ะ
ข้าบอกไปไม่เห็นมีผลดีอะไรต่อข้าเลย
เอา
เฮ้ยมีการแอบขำนะมีการแอบขำนะ
แล้วมันไม่ดีต่อเจ้ายังไงอ่ะ
มีการพยายามกั้นขำนะเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้
เออก็ไม่ได้มีอะไรดีต่อข้าทำไมข้าต้องบอก
อืม
พยายามกั้นขำนะครับ
อ้าว
กูไม่รู้กูไม่เกี่ยวไม่ต้องมองกูโซล่า กูไม่รู้กูไม่เกี่ยวกูตื่นมากูเจอพวกมึงสภาพเนี้ยกูต้องรู้สึกยังไง นี่เดี๋ยวมึงใคร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อ test test ดีว่าแมทธิวเหมือนเดิมไหมโซล่า
ว่า
อุ้มหน่อย test สิแมทธิวยังเหมือนเดิมไหม นี่คือวิธี test นะฮะ ยังยังยัง มึงดู มึงดูปอกแขนด้วยดิไอ้เหี้ย
อะไรครับนี่
โอ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยปกเฮ้ยเฮ้ยปกติแมทธิวต้องต้องต้องมาขัดแล้วนะเนี่ย เฮ้ยปกติแมทธิวต้องมาแย่งกันนะ
อรุณสวัสดิ์น่ะ
เฮ้ย
ท่านไม่เสร็จผมมาเหรอ
ฮะ
ท่านไม่เสร็จมาเหรอ
ทำไม
ปกตินี่ท่านยิ้มเหรอเนี่ยอ๋อ
ทำไมล่ะ
จริงข้าตื่นเช้าแล้วแต่ว่ามัวแต่ยุ่งกับงานเก็บของ
มีปัญหาได้ไง
ก็เลยออกมา
นี่ท่านยิ้มแล้วเหรอเนี่ยแหม
มีเรื่องอะไรดีๆเหรอ
เปล่าเปล่า ข้าแค่ดีใจที่ท่านยิ้มไง เพราะปกติท่านเอาแต่หน้าบึ้งตึงหน้ากลัวชะมัดเลยอะแต่ครั้งนี้ท่านยิ้ม
เออยาม
เขามี
แล้ว
พึ่งออกบ้างก็ถึงเลย
ภรรยาแล้วล่ะมั้ง
ฮะ
เดี๋ยว
ยิ้มไง
ใครพูดจากไหนอะพูดจากข้างหลังเนี่ยนะ
อ่า
ใช่
อือฮึ
ไม่มี นั่นคือคำตอบ
อืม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 
อืม
เห็นนี้ท่านยิ้มแล้วสินะ
เดี๋ยวฝึกฝึกไปเดี๋ยว
และที่
ดีจังเลย
เจ้าก็ทำ
ยิ้มอยู่นี่ ก็ฝืนอยู่ด้วยเออจริงๆก็ไม่
เอ้าไม่ได้ฝืนซะด้วยแหม
เออ
ข้าเพิ่งไปปลูกฟูคาเนะมานะส่วนคนอื่นข้าไม่รู้หรอกนะก็เห็นบินไปบินมาอยู่
เอาเถอะนะท่านยิ้มก็ดีแล้วนะ
เออเรื่อง
แต่ก่อนเอาแต่หน้าบึ้งตึงอยู่ได้
เออเรื่องท่านยิ้มไม่ยิ้มแล้วก็ช่างมันเถอะ
อือฮึ
มัน ก็แค่ เปลี่ยน เปลี่ยนการทำความเข้าใจ
อรุณสวัสดิ์ครับ
หน่อย
อรุณสวัสดิ์โซล่า
อรุณสวัสดิ์
แล้วก็อรุณสวัสดิ์เจ้าด้วยนิกเซล
เซรัน
นี่เขายิ้มบ่อยเนาะ
อืม
ๆฮะ
เปล่า ก็แค่ปกติท่านไปยิ้มนี่นา ก็พูดว่าตอนเจอครั้งแรกอะท่านไม่ยิ้มอะท่านหน้าบึ้งตึง อย่างกับยักษ์ น่ากลัวชะมัด
อยากขยัก
อยากเรียกยักษ์ไหม คาถาอัญเชิญ
หืม
ฮะ
หยอกเล่น ไม่ใช้หรอก
หืม
จะว่าไป
หืม
ถ้าไม่อัญเชิญหรอก
หืม
แมทธิวเป็นไงบ้าง
อื
ดูไม่ใช่แมทธิวเท่าไหร่
มก็ดีนะก็ปกติ
เพราะนั่นไม่ใช่แมทธิว
แมทธิวก็คือแมทธิว
ไม่รู้สิ
เพราะ
ถึงตอนนี้จะไม่ใช่แม
ก็
เพราะปกติถ้าเป็นแมทธิวโซล่าคนอุ้มฆ่าได้ไม่เกินสามวิด้วยซ้ำ
ทธิว ถ้าตอนนี้ไม่ใช่แมทธิว
หมายความว่ายังไง หมอนั่นมันไม่ใช่หมอนั่น
ครับไม่รู้บอกได้ไหมอ่ะ อืมบอกได้เหรอ คิดจะว่ามันบอกได้ไหม
เออ
บอกไม่ได้อย่าบอกเลยดีกว่า
อืม มัน มันแบบดูเป็น
ถ้าไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอกก็ได้
มันเป็นเรื่องส่วนตัวเขานิดหน่อย
ข้าไม่คะยั้นคะยอเรื่องส่วนตัวใครหรอกนะ
อืมอืมอืม
ข้าไม่เคยมีเรื่องส่วนตัว
เอาเถอะแต่ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะกลับมาเป็นเขาอีกเมื่อไหร่
อือฮึ
หรือไม่อาจจะไม่กลับมาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่กลับมาเนี่ยนะ
ไม่รู้อ่ะข้าก็
ฟังดูเลวร้ายนะแต่ก็
ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกัน
น่าไปทักทายอยู่
อืม
อืม เอ้ย นั่น เด็กห้องเรา ตีกับ ใครวะ
ไปดูไหนก็ได้อะ
โอ้ย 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 เลเคียม โอ้ย อืม <laughs> อ่ะ กูไปได้แล้วใช่ไหม ไอสัตว์ โอ้โหเจ็ดร้อยหกสิบหก เอ็ม เอส กูปิดไลฟ์ดีไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ
ปิดไลฟ์เลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มีเรื่อง
แป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้
โอ้โห มันจะขนาดนั้นอะไรวะ นึงนะ กูตั้งค่าแป๊บนึง
ปิดไลฟ์
ขอตั้งค่าหนึ่งก่อนแล้วกัน
ปิดไลฟ์ไหม
ทุกคนครับไลน์นี้ไลน์นี้อาจจะภาพกากนิดนึงนะฮะ
ปิดปิดไลฟ์
ไอ้เหี้ย
เอานะทุกคนดีกว่ามันบิดไลฟ์นะคะ
โอ้ยเหี้ยไม่ได้ด้วย ปรับตอนกดไลค์อยู่ไม่ได้ด้วย ชิบหายละ
ว้าว
กูได้ปิดไลค์จริงๆอะ
ส่วน
ปิดแล้วเปิดใหม่อะนะ
ไม่น่าได้เปิดใหม่อะน่าได้ปิดแล้วปิดเลย